ไม่ใช่มีดเดิมนี่หว่า ฮะ
มีดเดิมนี่เลยนะ
เหรอใช้มีดนี้ตลอดเลยเหรอ
มีดนี่แหละ
อ๋อ แต่มึงไปตลาดซื้อมีดเอาตังค์เบิกตังค์ไปซื้อด้วยดีๆอ่ะ
เอาเล่มยาวๆกว่านี้ใหญ่กว่านี้หน่อย
ยาวๆกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย
ไปซื้อไอ้ตรงร้าน20 บาทเขาเปิดแล้วข้างๆร้านเรา
หมุนเนี่ยหมุนหมุนหมุนก็เข่งไงหมุนเข่งไงเออ
วิธีแทงกล้วย ที่ได้รากมากที่สุด
รอลากแม่ไปด้วย
ยังมันยังแข็งอยู่ มาแล้วครับ
โยกดิโยกออกมาตรงนี้โยกออกมาดิ หลุดยัง มันหลุดจากแม่ยังไง
ยัง มันลากใต้พื้นมันอะ
ไม่ใช่ขอให้หลุดจากแม่ ลากใต้พื้นก็ตัดลงไปเลยตรงๆเดี๋ยวมันขาดรากขาดเลย
มาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้โหรากเพียบเลย
ถ่ายดูดิ
นี่ลูกค้าชอบใจเลยอย่างเงี้ย
อืม
รากเยอะเลย โอ้
ยกไปข้างนอก
ตัดเลย มาอยู่ตรงนี้เอง
เอา ผมไม่เห็นหน้าพี่ใช่ไหม
ใช่ เออเอา ตรงนี้ใช่ไหม ระวังตรงนี้อีก เดี๋ยวต้องไว้ตรงนี้ดูก่อน หน่อที่3ของวันนี้ครับ วันละ2หน่อ3หน่อ
ยินไหมเนี่ย
ยินดิ
มันไม่ได้โดนต้นข้างในด้วยไง ตัด
มันไม่ไปข้างล่างมันจะมาข้างบนทำไม
ขึ้นหาอาหาร
นี่แหละ น่าจะไปข้างล่างเนาะ มา
เออ
โอ้โหดิ
เป็นดินเหนียววะเนี่ย เนาะเหมือนไม่ได้ผสมอะไรเลย
กินไหม
อ๋อ อัน3เลยนะ
อันสั่น
เป็นไงล่ะ
พอมั้ง
อ๋อเฉียนเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย
ไม่มันไม่บังเหรอ
บังสิบังนี่
อ่ะก็มาจับบังนี้มาจับ
เดี๋ยวกล้อง
งั้นก็
โอ้โห ขากล้อง
นี่แหละ
มาดูหน่อที่สามกันครับ วันนี้อยู่ในดงกล้วย เอาเฉียนเลย โอ้ มือสังหารของเรา สั่งตรงมาจากต่างประเทศ
โอ้โห
น้ำแตก ลึกกว่านั้นอีก นะ
ไหนยัง
ยัง เหลือแต่รากแล้ว น่าจะหลุดจากแม่แล้ว
โอ้โหดินแม่งเหนียวเลย
ไม่ค่อยแทงเลย
ไง เห็นปะ นั่นแหละเข้าไปในนั้นทำไมนะนี่มันเหนียว
เหนียว
ต้นนี้อ่ะทำไมเหนียวอ่ะ
เหมือนไม่ได้ผสมอะไรเลย
ปีชาผสม
ถึงไหม ติดฟังนู่นเหรอ
ระวังมีด แทง เออนั่นแหละ มาแล้วตรงนี้ลึกๆอีก มาแล้ว เห็นไหม น่าจะได้แล้ว
เหมือนใส่น้ำไง
เห็นไหม มาแล้วครับออกมาแล้ว
ยัง
เอายังนะ มาคอยดูรากกัน ว่าสิหลายปานไหน ออกมาแล้ว อันนี้รากแม่นะเห็นไหม มันใช้มาทะลุตัวลูกมันเลยเนี่ย
นู่นดันห้องนี้
จะนั่นอยู่
ไปนู่นไปนู่น
มา ขอให้บอก ไม่ใช่แล้ว
ดึงมาทำไม
เอ๊ะ นอนนะ นอนไง เสียงคำรามออกมาแล้วครับ
อื้อหือ
ลากเยอะมากเลย อันนี้ยากลากมันลงไปล่างไง
มันบ้าเลยพี่
ลากมันลงไปล่าง เดี๋ยวนะ โหเหมือนลากแก้วออกมา ตรงดิ่งลงไปเลยเนี่ยเพียบเลย
ยังไม่ขาดอีกเหรอ
สอง อย่างสองลาก
ตัดเลยตัด ไหน แต่รากอื่นก็มีเยอะอยู่ฮะ
ใช่
ฮะ
นี่ลากมันจริง
เนี่ยลากมัน
ลากเพียบเลยเนี่ย
มาแววมาแวว มาแววโอ้โหลาก
โอ้ใหญ่ ต้นนี้
โคนเหมือนโคนไอ้
โคนเบลเลอร์เลย
นี่เลยเมื่อกี้
โอ้โห
เห็นไหมเฉือน โอ้โหโคตรแหลมเลย
มาใช่
เพียบเลยลาก
ไหน หันมางี้ อ่ะแทง แทงสวยๆ โอเค ใส่ผักนะ
นี่นะพี่ วิน
นะครับ ฝีมือในการแทง ไม่ใช่ฟุกนะ เรียนมาครับ เฉือนตรงนี้พอดีเลย โอเคครับผม ไปหน่อต่อไป หน่อใหญ่ใช่ไหม
ใส่กล่องเมตรได้อยู่ไหม เนาะน่าจะยังไม่เกินเนาะ
น่าจะได้
นั่นแหละ
ได้แล้ว
นั่นแหละ ถึงแล้วนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวต้องตัด
ฝั่งเนี้ยดึงมาไกลๆข้างทาง
เออดึงข้าง
เออเนี่ยข้าง ออกละ
ลากแม่
ดูราก
มาเลยเสียดาย
อุ้ย
แล้วรากใหญ่ด้วย
ใส่นี่วะ
ฮะ
คิดว่าเป็นหน่อเหรอ
นึกว่ามันนอน
เช็คแล้วไม่มี
มันไม่มาพี่วิน
มันลึกๆกว่านั้นอีกนะมั้ง หรือน่าได้อยู่
มันติดรากมันติดรากโอ้โห
โหเห็นไหมโหนี่ได้รากมาด้วย
โอ้เกือบแล้วเนี่ยโอ้
โอ้โห
ได้ปะ
เงาเบลอเลย
โอ้โห
โอ้
ถ้าตัดไม่ถึงตรงนี้สุด
ไม่ถึง
โอ้โหสวยเลย
อดเลยนะ เหมือนต้นแรกที่เราตัดเสียแหละ
ใช่ใช่
เป็นอย่างนี้แหละ
ทีนี้เรียบร้อยเลย
เออถ้าโดนตรงนี้เรียบร้อยเลยเนี่ย
เรียบร้อยเลยหลังมันมีในนู่น เกือบแล้ว
ถ้าโดนตรงนี้หมดสิทธิ์เลยอะ
กินเลย
อย่างนี้ได้ยังไงก็ขึ้นโอ้ย
นี่ครับ
เอาไปได้
ดูรากกันตัวนี้
กำลังใหญ่
นี่รากเยอะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ